สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนเรื่องส่วนประกอบของพืชนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าส่วนประกอบของพืชมีอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ส่วนประกอบของพืชนะคะ เด็กๆ ส่วนประกอบของพืชนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้เราเรียกว่าต้นอะไรคะเด็กๆเรียกว่าต้นมะม่วงใช่ไหมคะ ต้นมะม่วงจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะ เด็กๆดูนะคะ อันแรกนะคะ อันนี้คืออะไรคะลูก ผลมะม่วงใช่ไหมคะ ต่อไปสิ่งนี้คืออะไรคะ ใบใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ ดอก ต่อไปค่ะ อันนี้คือ ราก ส่วนตรงนี้คืออะไรคะ ลำต้นนะคะ ส่วนประกอบหลักๆของต้นไม้ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ ส่วนประกอบของพืชนะคะ เมื่อเราสังเกตนะคะ ในบริเวณต่างๆ รอบตัวเรานะคะ จะพบพืชมากมายเลยใช่ไหมคะ หลายชนิดนะคะ อยู่ทั้งบนบกและก็ในน้ำนะคะ พืชแต่ละชนิดเนี่ยมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆทั้งรูปร่างนะคะ ลักษณะแล้วก็สีนั่นเองนะคะ ส่วนภาพแรกนะลูกคือภาพที่พืชที่อยู่บนบกใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ก็คือภาพพืชที่อยู่ในน้ำนะคะ เช่นดอกบัวนะคะ อยู่ในน้ำเป็นต้น โอเคค่ะ เรามาดูต้นไม้ชนิดต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ต้นไม้ชนิดนี้คือต้นมะเขือใช่ไหมคะ ต้นมะเขือก็จะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ดูซิ ส่วนประกอบของต้นมะเขือจะคล้ายๆกับต้นมะม่วงหรือเปล่านะคะ ต้นมะเขือก็จะมีไล่จากข้างล่างนะลูกนะ มีอะไรคะ มีรากใช่ไหมคะ ส่วนนี้คืออะไรคะ ดอก ส่วนนี้คืออะไรคะ ใบใช่ไหมคะ ส่วนนี้คืออะไรคะ ผล ส่วนนี้คืออะไรคะ ลำต้น ส่วนนี้คืออะไรเอ่ย มาไล่มาตรงนี้ก็เป็นรากเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆดูนะคะ อันดับแรกเด็กๆมาดูรากนะคะ รากเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยาวๆใช่ไหมลูก เกาะอยู่ใต้ดินใช่ไหม มีหน้าที่ยึดเกาะลำต้นไม่ให้ต้นไม้เนี่ยล้มนั่นเองนะคะ มาดูต่อไปค่ะ แต่ เด็กๆดูค่ะ พืชนะคะ ชนิดต่างๆ มีรูปร่างลักษณะที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันคะ แตกต่างกันใช่ไหมคะ แต่ส่วนประกอบส่วนใหญ่ที่พืชมีเหมือนกัน ก็คือพืชแทบทุกต้นต้องมีรากใช่ไหมคะ พืชต้องมีลำต้น มีใบ มีดอก มีผล และก็เมล็ดนั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆดูนะคะ พิจารณาภาพต่อไปนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ ต้นนี้คือต้นอะไรคะลูก ต้นมะละกอ มะละกอมีอะไรคะ มีราก ต่อไปมีอะไรลูก ลำต้น ต่อไปมี ดอก ต่อไปมี ใบ ต่อไปมีผล เห็นไหมคะเด็กๆ พืชแทบทุกชนิดนะคะ จะมีส่วนประกอบที่เหมือนเหมือนกันนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดตัวเองค่ะ เปิดไปที่หน้า 51 ค่ะ โอเค teacher รอนะคะ เปิดไปที่หน้า 51 ค่ะ เจอหรือยังเอ่ย เจอแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ของส่วนประกอบของพืชอยู่ในหน้า 51 นะคะ ให้เด็กๆนะคะวาดส่วนประกอบของพืชให้ครบถ้วน แล้วก็โยงเส้นเขียนชื่อ หรือคำข้อความสั้นๆนะคะ อธิบายแต่ละส่วนประกอบของพืชลงในภาพนะคะ teacher วาดให้แล้วลูก teacher ลองวาดดู teacher วาดอะไรไว้คะ ใบไม้ใช่ไหมลูกต่อไปนะคะ teacher ก็จะวาด วาดใบไม้เสร็จแล้ว teacher ก็จะวาดเป็น อันนี้คืออะไรคะลูก ดอกนะคะ teacher ก็จะวาดดอกลงไป ต่อไปค่ะ teacher ก็จะวาดผลไม้ลงไป ต่อไปค่ะ teacher ก็จะชี้บอกค่ะ ส่วนนี้คืออะไรคะ ใบ ใบสะกดยังไงลูก ไม้ม้วนบอ ใบ ต่อไปค่ะ สีแดงๆนี่คืออะไรคะ ผลใช่ไหมคะ ผลสะกดยังไงคะ ผอ ลอ ผล โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ สีส้มๆนี่คืออะไรคะ ดอกใช่ไหมคะ ดอกสะกดยังไงคะ ดอ อ กอ ดอก ต่อไปค่ะ ส่วนที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เรียกว่าลำต้นนะคะ ลำต้นสะกดยังไงเอ่ย ลอ อำ ลำ ตอ นอ ต้น ไม้โท ต้น ลำต้น โอเคค่ะ ส่วนสุดท้ายค่ะ อันนี้คือ รากค่ะ รากสะกดยังไงคะ รอ อากอ รากค่ะ เดี๋ยวลองให้เด็กๆนะคะ ฝึกทำแบบฝึกหัดหน้า 51 ด้วยตนเองนะคะ ทำให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเจอกันคาบต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ